พาไปดูนะครับอีกช่องหนึ่งนะฮะ Workpoint ครับ พุธนี้แล้วสำหรับรอบ final หรือ EP 3 ของ The Bone เก่งเข้ากระดูกนะฮะ รอบสุดท้ายนี้ลุ้นกันจนตัวโก่งเลยนะครับ ก็มี
ครับ
4 สถาบันที่เข้าสู่รอบ final นะครับ ก็จะมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ 1 ตุลาคมนี้ 20:05 น.ช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับ รู้แน่นอนว่า ใครที่จะเป็นสุดยอดใครจะเป็นแชมป์ สถาบันไหนจะเป็นแชมป์ก็รอติดตามกันได้นะครับ
ครับผมอุ้ยแต่ดูจากอาทิตย์ที่แล้วนะโอ้โหการแข่งขันก็เข้มข้นมากเลยนะ ทั้งดูลายมือหมอว่าเฮ้ยเขาจะสั่งยาอะไรให้
ครับ
โอ้โห
สัปดาห์ก่อนนี้ ลุ้นอยู่นะ
แล้วก็มีการรอบ action round ที่2อ่ะ คือแข่งขันวินิจฉัยใครวินิจฉัยถูกต้องเร็วกว่าคนนั้นชนะ อันนั้นก็
แต่อย่าไปหาเร่งเขาในชีวิตจริงนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
นะครับอย่าไปหาเร่งเขานะฮะ
ครับอย่าไปเร่งเขาอย่าไปเร่งเขา
เพราะแบบอาจจะกดดันได้ เพราะว่า การแข่งต้องแยกการแข่งขันกันในชีวิตจริงออกมา ด้วย
อะไรแบบนั้นนะ อ่ะซึ่งทั้งจริงๆมันก็ไม่ควรมีใครเร่งขนาดนั้นนะฮะ เขาก็ค่อยๆทำของเขาไป
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครจะหาเบาะแสจนกว่าจะเจอคำวินิจเจอว่าจะวินิจฉัยโรคยังไงถูกเท่านั้นเองเนาะ
เพราะ
มัน
สุขภาพมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะฮะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ที่สำคัญรายการนี้มีอาจารย์หมอนะครับเป็นทั้งกรรมการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับกำกับดูแลอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้